สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจจะกังวลอยู่เหมือนกันนะครับ คือเรื่องการหลอกลงทุนออนไลน์ ที่แบบว่าเห็นตัวเลขในระบบมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดูดีมาก แต่พอจะกดถอนเงินออกมาจริง ๆ เอ้า ถอนไม่ได้ซะงั้น วันนี้เรามีข้อมูลจากคลิป #รู้ทันมิจตอนที่107ของนายตำรวจท่านหนึ่ง มาลองเจาะลึกกันครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แล้วก็สร้างความสับสนเยอะจริง ๆ ค่ะ คือผู้เสียหายเนี่ยเห็นเงินในจอ ก็คิดว่าเอ๊ะ เงินฉันยังอยู่ แต่พอไปแจ้งความตำรวจบางทีบอกเออ อาจจะไม่ได้คืนแล้วนะ มันเลยเกิดคำถามว่า ตกลงเงินมันอยู่หรือมันไม่อยู่กันแน่ ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราจะมาทำความเข้าใจกัน
ครับครับน่าสนใจมาก นั้นเราเริ่มตรงที่กลไกที่พวกมิจฉาชีพเขาใช้กันก่อนเลย ปกติมันเริ่มยังไงครับ แบบค่อยๆมาหลอกเราเหรอ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะมาแนวเดียวกันเลย คือเริ่มจากชวนลงทุนน้อยๆ ก่อน หลักร้อยหลักพัน แล้วช่วงแรกๆ เนี่ยเขาจะยอมให้เราถอนได้จริงนะ เพื่อให้เราตายใจแบบว่า เออ ระบบมันดีจริง ถอนได้จริง สร้างความน่าเชื่อถือ
อืม เหมือนหยอดเหยื่อก่อนว่างั้นเถอะครับ ให้เราเชื่อ แล้วพอเราเชื่อแล้วลงเงินเยอะขึ้น ตัวเลขในระบบปลอมๆนั้นก็
ก็พุ่งเลยค่ะ ตัวเลขในจอที่เขาทำปลอมขึ้นมา มันก็จะดูสูงขึ้นเรื่อยๆ บางทีดูน่าทึ่งมากกำไรแบบเยอะแยะไปหมด
โหล่อใจสุดๆ แล้วพอถึงจุดที่เราแบบว่า เฮ้ยอยากถอนเงินก้อนใหญ่ออกมาใช้แล้ว ทีนี้แหละปัญหาเริ่มมา
ถูกต้องค่ะ พอจะถอนยอดใหญ่ปุ๊บ สารพัดข้ออ้างจะมาเลย เช่นคุณลืมกรอกบันทึกช่วยจำตอนโอนนะ ต้องแก้ไขก่อน หรือแบบระบบมันล็อกพอดีเลย ช่วงนี้ถอนไม่ได้
หรือที่หนักกว่านั้นคือบอกให้โอนเงินเพิ่ม
ใช่ค่ะ อันนี้เจอบ่อยมากบอกว่าต้องโอนค่าธรรมเนียมก่อน หรือต้องโอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนเพื่อปลดล็อกบัญชีอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งหลายคนก็อ้าวหลงเชื่อไปอีก โอนเพิ่มเข้าไปอีก
แต่สุดท้ายก็ถอนไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ค่ะ เพราะเงินมันไม่เคยมีอยู่จริงในระบบนั้นตั้งแต่แรก
เอ้า งั้นเงินที่โอนเข้าไปมันหายไปไหนหมดล่ะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบที่โชว์ตัวเลขสวยๆ นั่น
นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ไอตัวเลขในหน้าจอแอป หรือเว็บปลอมเนี่ย มันเป็นแค่ภาพลวงตาค่ะ มิจฉาชีพเขาสร้างตัวเลขขึ้นมาเฉยๆ เงินจริงที่เราโอนไปแต่ละครั้งนะคะ มันถูกโอนต่อไปยังบัญชีอื่น ที่เราเรียกว่าบัญชีม้านะคะ คือบัญชีที่คนอื่นรับจ้างเปิดให้พวกมิจฉาชีพใช้ แล้วเงินพวกนั้นก็จะถูกถอนหรือโอนต่อไปอย่างรวดเร็วมาก คือมันหายไปจากบัญชีแรกที่เราโอนไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือที่ตำรวจบอกว่าไม่ได้คืนเนี่ย เขาหมายถึงไอ้ตัวเลขปลอมๆในระบบนั่น มันไม่มีอยู่จริงให้ตามคืน ไม่ใช่ตัวเงินจริง ๆ ที่เราเคยโอนไป ซึ่งมันถูกกระจายไปแล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความคิดที่ว่าเงินยังค้างในระบบรอปลดล็อกเนี่ย มันเป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ
กระจ่างเลยครับ งั้นพอรู้ตัวว่าโดนหลอกแล้ว สิ่งแรกเลยที่ต้องทำทันทีคืออะไรครับ ไม่ต้องไปสนใจไอ้ระบบปลอมๆมันแล้ว
สิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือโทรแจ้งศูนย์ AOC เบอร์ 1441 ทันทีค่ะ ย้ำว่าทันทีนะคะ เพราะศูนย์นี้เขาจะช่วยประสานงานกับธนาคาร เพื่ออายัดบัญชีปลายทางที่เราโอนเงินไปได้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นจะอายัดไว้ 72 ชั่วโมง
อายัดไว้ก่อน 72 ชั่วโมงแล้วไงต่อครับ ต้องไปโรงพักอยู่ดีไหมครับ
จำเป็นมากค่ะ หลังจากโทร 1441 แล้ว ต้องรีบไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุหรือที่ไหนก็ได้ที่สะดวก การไปแจ้งความเนี่ยเพื่อให้ตำรวจเขาเริ่มกระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญคือเพื่อตามเส้นทางการเงินจริงผ่านบัญชีม้าพวกนั้น ไม่ใช่ไปตามเงินในอากาศจากระบบปลอมค่ะ
เน้นตามรอยเงินจริงผ่านบัญชีม้า แล้วการตามบัญชีม้านี่ มันต้องตามไปถึงต่างประเทศเลยไหมครับ หรือว่าส่วนใหญ่มันอยู่ในไทย
จริง ๆ แล้วเบื้องต้นเนี่ยการสืบสวนจะเน้นไปที่บัญชีม้าในประเทศไทยก่อนค่ะ เพราะเงินมันต้องผ่านบัญชีในไทยก่อนอยู่แล้ว ตำรวจก็จะสืบหาเจ้าของบัญชีตัวจริง แล้วก็จะออกหมายเรียกมาสอบสวน ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เช่น ออกหมายเรียกครั้งแรกไม่มา ก็ต้องมีครั้งที่สองอาจจะราวๆ2 เดือนถ้าไม่มาอีก ถึงจะไปสู่การขอศาลออกหมายจับได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลกับคำขู่ที่ว่าเงินไปต่างประเทศหมดแล้ว ให้โฟกัสที่การดำเนินคดีกับบัญชีม้าในไทยก่อนค่ะ
ครับครับ มีเรื่องอื่นที่ต้องระวังเป็นพิเศษอีกไหมครับ ในสถานการณ์แบบนี้
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือ อย่าเด็ดขาด อย่าไปหลงเชื่อใครก็ตามที่เข้ามาเสนอตัวว่าจะช่วยตามเงินในระบบคืนให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในโซเชียล เพจรับจ้างแปลกๆ หรือคนที่ทักแชทมาส่วนตัว พวกนี้คือมิจฉาชีพซ้ำซ้อนค่ะกำลังจะมาหลอกเอาเงินเราเพิ่ม เพราะอย่างที่บอกไป เงินในระบบมันไม่มีจริง จะไปตามคืนมาจากไหนได้
ครับครับ ห้ามหลงเชื่อเด็ดขาด แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
เรื่องแอปหรือร้านค้าปลอมค่ะ แม้ว่าจะโหลดมาจาก App Store หรือ Play Store ที่ดูน่าเชื่อถือ ก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย 100%นะคะ มันมีกรณีที่แอปหลอกลวงแฝงตัวเข้าไปได้ อย่างเคสแอป VV Shop ที่เป็นข่าว ต้องระวังมาก ๆ ถ้าเจอคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทางออนไลน์ แล้วมาชวนลงทุนหรือชวนซื้อของราคาดีเกินจริงทันทีเนี่ย ให้สงสัยไว้ก่อนเลยอ๋อแล้วก็เรื่องการปลอมตัวตน เดี๋ยวนี้มีพวก Deepfake ใช้ AI สร้างรูปสร้างวิดีโอปลอมได้เนียนขึ้นเยอะ แม้ว่าการปลอมเสียงคุยสดๆ แบบเรียลไทม์จะยังไม่แพร่หลายเท่า แต่ก็ต้องระวังค่ะ
แล้วถ้าเกิดมิจฉาชีพเขามีข้อมูลส่วนตัวเรา แล้วเอามาขู่ตอนที่เราแบบว่ารู้ทันแล้ว ไม่อยากโอนเงินต่อแล้ว ควรทำยังไงดีครับ กลัวเหมือนกันนะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ ส่วนใหญ่มันเป็นการขู่เพื่อให้เรากลัวแล้วโอนเงินต่อเท่านั้น ให้รีบแจ้ง 1441 แล้วก็แจ้งตำรวจที่เราไปแจ้งความไว้นะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไป ไม่ต้องไปตอบโต้หรือแสดงความหวาดกลัวอะไรกับมันค่ะ
ครับ แจ้งทางการอย่างเดียว แล้วมีอีกประเด็นครับ ที่บางคนรู้สึกว่าพอแจ้งความไปแล้วเรื่องมันเงียบๆไป อันนี้มันเป็นเพราะอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้หลายปัจจัยนะคะ คดีออนไลน์มันเยอะมากจริง ๆ แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าผู้เสียหายเอง อาจจะไม่ได้ติดตามความคืบหน้ากับทางตำรวจอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ การที่เราโทรไปสอบถามความคืบหน้ากับร้อยเวรเจ้าของคดีเป็นระยะระยะ เช่นอาจจะเดือนละครั้ง ด้วยความสุภาพนะคะ สอบถามดีๆ ก็จะช่วยกระตุ้นให้คดีมันมีความเคลื่อนไหวได้ค่ะ ไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องเงียบไปเฉยๆ
เข้าใจแล้วครับ งั้นสรุปได้ว่าหัวใจสำคัญเลยคือต้องรู้ให้ทันว่าไอ้เงินในระบบลงทุนปลอมน่ะมันไม่ใช่เงินจริง การจะตามเงินคืนต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมาย คือแจ้ง 1441 แล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพัก เพื่อให้ตำรวจตามเส้นเงินจริง ๆ ผ่านบัญชีม้า แล้วก็ต้องระวังมากๆกับพวกที่จะมาหลอกซ้ำว่าจะช่วยตามเงินคืนให้ได้ รวมถึงพวกคำขู่ต่างๆ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ และมีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะคะ คือในเมื่อการตามเงินเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปสุดทางที่เจ้าของบัญชีม้าในประเทศไทยใช่ไหมคะ ซึ่งบ่อยครั้งคนเหล่านี้ก็จะอ้างว่าตัวเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน ถูกหลอกให้เปิดบัญชีบ้าง ไม่รู้ไม่เห็นบ้าง คำถามคือ แล้วความรับผิดชอบจริง ๆ ของคนกลุ่มนี้ ทั้งในทางกฎหมาย หรือแม้แต่ทางศีลธรรมเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหน แล้วกระบวนการยุติธรรม ควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไง เพื่อให้คนที่เสียเงินไปจริง ๆ เนี่ย ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมเรายังต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ